ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prayong Channel ของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการผัดเผ็ดเห็ดเผาะ เตรียมวัตถุดิบคือเห็ดเผาะของเรานั้นให้เรียบร้อยรวมถึงเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆนะครับ หลังจากนั้นลำดับแรกเราจะมาผ่าเห็ดเผาะออกเป็นสองซี่นะครับ เพื่อที่จะเตรียม ความพร้อมของวัตถุดิบหลักของเรา เพื่อที่จะให้ความสุกหรือว่ารสชาติของเครื่องปรุงนั้นเข้าทั่วถึง ตั้งน้ำมันแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ คั่วพริกแกงให้หอมนะครับ หลังจากร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่วัตถุดิบหลักของเราลงไปนั่นคือเห็ดเผาะใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้า ให้ทั่วนะครับ ให้มีความร้อนทั่วถึง หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงนะครับ โดยเครื่องปรุงแรกเราก็คือน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปนะครับ น้ำผงชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลใส่ตามใจชอบบางท่านไม่ชอบอะไรก็ไม่ใส่เลือกตามใจชอบนะครับ หลังจากนั้นก็ชิมเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว ก็ตามด้วยสิ่งสำคัญก็คือกะเพรานะครับ ก็เพิ่มความหอม แล้วก็รสชาติของความเผ็ดร้อนเข้ามาอีกนะครับ เสริมให้เมนูเรามีความ หอมน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูผัดเผ็ดเห็ดเผาะของเรา ซึ่งได้สาธิตวิธีการทำตั้งแต่ต้นจนเสร็จเป็นเมนูออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีความหอม นะครับ เหมาะสำหรับการที่จะไปรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่นำเสนอในวันนี้แล้วก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีรสชาติที่น่าจะ ถูกปากใครหลายๆคนด้วยนะครับสำหรับการสาธิตวิธีการผัดเผ็ดเห็ดเผาะในคลิปนี้ก็ขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมเราได้ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ